มาละสองตายายช่วยกัน สองตายายช่วยกันนะจ๊ะ ช่วยกันทำงาน ทำสวน โกยดินออกมา ช่วยกันทำสวนทำไรนะจ๊ะ อ้วน
อ้าวพอแล้วเหรอกะเพรา
ถอนไปเถอะเรามีเยอะ ช่วยกันทำสวนทำไร่นะจ๊ะ โกยมาโกยมาอีก โกยโกยดินออกมาตรงนี้เลย เนี่ยต้องสอนป๊าป๊าเนี่ยเห็นไหม ป๊าป๊าเรา กำลังดีอยู่ นี่ ป๊าป๊าเรากำลังดีอยู่ เรารื้อตรงนี้ออกเพราะว่า เขาจะได้ไม่เกะกะไอ้ตรง เอ่อมอเตอร์ มอเตอร์ประตูรั้วไฟฟ้า มันจะได้ไม่เป็นอุปสรรคเวลามัน ตอนนั้นมันเสียไง พอดีมันเสียแล้ว เราเห็นว่าช่างซ่อมประตูรั้วเขา มีความไม่สะดวกสบายในการซ่อมเพราะว่ามันมีกระถางวงบ่อซีเมนต์อยู่ตรงเนี้ยใกล้กับ เอ่อ มอเตอร์ ให้ป๊าป๊าช่วยโกยมาเยอะๆก่อน โกยมาอีก แข็งแรงดีนะป๊าป๊าเรา <laughs> อู้ โกยมาโกยมา นะ แข็งแรงดี ถือว่าร่างกายป๊าป๊าเราค่อนข้างแข็งแรงดี มอค่ามาช่วยด้วยสิมอค่าน่ะ ฮะมอค่ามาแล้วมาแล้วมาช่วยกัน
มันช่วยช่วยแล้วช่วยดู
<laughs> ช่วยดูใช่ไหม มอค่าช่วยดูใช่ไหมเนี่ย เราช่วยถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วย ช่วยเป็นกำลังใจให้ นะ เดี๋ยวเราช่วยเป็นกำลังใจให้นะ ไปถ่ายก่อนถ่ายก่อน สวัสดีจ้า พี่หน่วยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราเอง เอาแสงแสง หนึ่งสองค่ะ โอเคโอ้แสง แสงมันเป็นอะไร
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเมอร์ซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
เออ
ป๊าป๊าเขาจะเข้ามาหอมเราไงเราเลยบอกเราอัดคลิปอยู่ไม่อยากออกสื่อ เออทุกเช้าก็ต้องหอมแก้มซ้ายขวาแล้วก็จุ๊บปาก เดี๋ยวเราถ่ายทำคนเดียวให้ป๊าป๊าพักนะ โอเค
เรียบร้อย
ให้ป๊าป๊าพักก่อน ลุยต่อลุยต่อ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เอาดินใส่ตะกร้านี้ได้ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก โอ้โหลืมอะไรเปล่า ตัดราก คนรักการปลูกทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อึบโอ้โหเหงื่อเหงื่อเหงื่อยศ เหงื่อยศ เหงื่อเหงื่อ เหือเหือแตก เหงื่อยศ อึบ จัดเลี้ยงไม้ มอค่ามาช่วยแม่หน่อยเร็ว มอค่าอยู่หลังกล้องมานี่มานี่มาหาแม่มาเร็ว มานั่งเป็นกำลังใจให้หน่อย เดี๋ยวอ้วน สี แสงดาวดูเบา เราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่ จำจากน้องคนงาม ได้ยินไหมเนี่ย แววบูรถไฟ พี่แสนอาลัยสมุทรสงครามคงละเมอเพ้อพร่ำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลอง มีไหมไม่ติดไมค์ด้วยไม่เคยติดเลย หาเครื่องโทรศัพท์ที่มันดูดเสียงอ่ะ ไอ้นี่เสี่ยวมีเสี่ยวมี เทียนมีมีดีเทียเดเทียนมีมี ไปเรื่อยเลยเถอะ เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จทำไปเรื่อยๆ อ่ะ โอ้ อกสาวชาวสวน เฮ้ยอึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่าง อึ้งอ่างอึ้งอ่าง อึ้งอ่างอึ้งอ่าง อึ้งอ่าง ถ้าเป็นอึ่งอึ่งไข่ก็ดีอุ้ยถ่ายให้ดูว้ายเอาหน่อยอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่งอ่างเห็นอึ่งอ่างไหมอึ่งอ่าง อึ่งอ่าง น่ารักอะอึ่งอ่าง เนี่ยโอ้ยพองตัวใหญ่เลยเนี่ยพองตัวใหญ่ว้าย พองตัวใหญ่เลย ตัวแค่นี้ไม่ต้องมาพองมาพองแล้วอ่ะไป เอาไป เกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารก็อย่างนี้แหละจะมีสัตว์นู่นสัตว์นี่มาอยู่มาหมกหมกตัวอยู่ในเนี้ย โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ไม่มีทุเรียนสักต้น ลมหนาวปราพัดพรู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มาสิบแปดอะ เท่าแล้วเวลาจะยกจะอะไรก็ต้องระวังให้ดีๆนะ เราอายุมากแล้ว บางทีก็เผลอลืมตัวไง เผลอลืมคิดว่ายกได้ที่ไหนได้พอตกเย็นมาปวดเอวปวดหลังปวดเข่าปวดนู่นปวดนี่ นี่ โอเคไหม ได้ละ เสร็จแล้วก็ ตัก ตักน้ำหมักเศษอาหารมาใส่นี่ก็ได้ เนี่ย เห็นปะ ตักน้ำหมักเศษอาหาร มาใส่ ก็ได้ แล้วแต่สะดวก นี่ ง่ายมาก ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก นะจ๊ะ แล้วแต่สะดวก ใครสะดวกทำอะไรก็ทำไป ใครสะดวกแบบไหนก็ทำไปนะจ๊ะ เนี่ยแดดจะเริ่มมาแล้ว ถ้าแดดมาเดี๋ยวก็ โอเค ดินพวกนี้นะเป็นดินดำ เห็นดินไหม ดินดำ ดินดำ ดินดีด้วย เพราะส่วนมากเราจะใช้ น้ำหมัก เศษอาหาร น้ำหมักผลไม้ ฮอร์โมนสด ฮอร์โมนไข่ แล้วก็น้ำหมักสารพัดน้ำหมักที่เราทำไว้นะ ห่วย <laughs> เหงือเหงือ เหงื่อเข้าตา ไม่อยากให้เข้าตาแล้วเจ็บตา แว่นก็เป็นแว่นกรองแสงนะจ๊ะ ไม่ใช่แว่น เอ่อ ไม่ใช่แว่นสายตานะ สายตาเราปกติ ตรวจ สายตาแล้วเป็นต้อหินกับต้อกระจก เท่านั้นเอง ทุกวันนี้ก็ยังมีอาการเจ็บตาอยู่เป็นระยะระยะ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหายขาดนะ เวลาเจ็บตานี่ทรมานทรมานน่าเบื่อเบื่อมากเลยเบื่อเบื่อจริงๆ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่า เวลาไปตรวจสุขภาพดวงตาเอ้ยไปตรวจสุขภาพร่างกายอย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย เพราะพวกเราเนี่ยมันอยู่กับ ยุคดิจิทัล เราจะใช้ สมาร์ทโฟน คอมสื่อสารติดต่อนู่นนี่นี่นั่นทำธุรกิจต่างๆอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้พวกสมาร์ทโฟนใช่ไหม เพราะฉะนั้นตาก็จะอยู่อย่างเงี้ยจ้องอยู่เงี้ย ทำช่อง หลายๆช่องมันก็จะใช้สายตาเยอะ ไปติดตามข่าวสารใน Facebook ก็จะใช้สายตา เราทุกวันนี้ เข้าห้องน้ำก็พกมือถือเข้าแล้วไง เข้าใจใช่ไหมมันติดเนี่ยมันติดตัวมันเหมือนปัจจัยที่ห้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อสุขภาพ มีผล กระทบหลายๆอย่างนะ ทุกคนตอนนี้ ดูข่าวจากมือถือจากสมาร์ทโฟน ไม่ซื้อหนังสือแล้ว ร้านหนังสือก็ปิดทยอยปิดกันไปหมดแล้ว ใช่ไหม มันมีผลกระทบไงมันจะต้องในยุคนี้มันต้อง ปรับตัว พวกเรา ต้องปรับตัว ให้ทัน ให้ทันยุคทันสมัย ทันเทคโนโลยีที่ทันสมัย อันนี้ใส่มะพร้าวสับไปแล้วนะ เอารองเอาไว้แล้วเราก็นี่เลย เอาดินเก่านี่แหละใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็สักหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่อีกทีหนึ่งที่เราเคยทำอ่ะ ตักน้ำหมักเศษอาหารมาใส่หมักเอาไว้เลย เดี๋ยวเราก็ใส่นี่ก่อน อันนี้เป็น เอาออกก่อนนะ อันนี้เป็นมะยมที่ตัดกิ่งปักชำ โตดีไหม มะยมก็ตัดกิ่งปักชำได้นะหลายคนยังไม่รู้นะมือใหม่หัดปลูกก็ยังไม่รู้นะว่าเนี่ย สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะ มะยมโตแล้วด้วยเห็นป่ะกิ่งใหญ่ป่ะ กิ่งใหญ่นะเนี่ย อันนี้เป็นมะยมที่ตัดกิ่งปักชำ โหเหนื่อยดีร้อนดีด้วย อันนี้เอาปลูกไว้กินยอดนะจ๊ะยอดมะยมอ่อนๆนะกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปดอกไม้ยำต่างๆอร่อยมาก อืม นะ เดี๋ยวไปปลูกปลูกมองไหนก็ได้แต่จริงๆมันตัดปักชำได้นะเรามีหลายต้นมากเลยนะมะยมที่ตัดกิ่งปักชำอ่ะ เราเคยทำให้ดูแล้ว ตอนนั้นปักไปห้ากิ่งก็ติดห้ากิ่งอ่ะ หลายคนยังไม่รู้นะว่ามะยมตัดกิ่งปักชำได้ เอาใส่แค่นี้พอแล้วก็เอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่หมักเอาไว้อยากปลูกอะไรก็ปลูก ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ กลุ่มรักการปลูก หมดเรี่ยวหมดแรงอะไรค่อยว่ากัน ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ พวกเราก็แก่เฒ่าชราลงทุกวันทุกวันทุกวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพร่างกาย เราถึงบอกสุขภาพร่างกายมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูแลให้ดีๆสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่ง ไปละเด้อ อุ้ย เวรกรรม